ตัวอะไรมันเรียกวะ มันเพื่อนผมอ๋อว่าไงมีอะไรเหรอ อุ้ยเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะเปล่า เราไปหาอะไรกินกันหน่อยนะฉันหิวอ่ะหิวหิวหิว เอ่ม ว่าไงดี นะนะนะไปแป๊บเดียวเอง ก็ได้นะแต่ว่า เดี๋ยวพี่ฉันก็มาแล้วล่ะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกให้เขารอเถอะหน้านะนะ เดี๋ยวเธอก็ให้เขาไปรับ ที่ร้านสิ ก็ได้ มั้งนะที่ตามมา ฮะดินั่นใครอ่ะเฮ้ย นั่นใครน่ะนั่นใครนั่นใครนั่นใคร แล้วถามตูดจะรู้ไหมเนี่ยยังไม่ทันได้มองเลย ก็หันไปมองสิอ่ะเฮ้อ อ๋อทำไมเหรอ หล่อจ้า แน่นอนอยู่แล้วพี่ฉันหล่ออยู่แล้วนะไม่เกี่ยวเขาเป็นพี่ฉันอยากอ๋อเหรอขอโทษ โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาฝึกพากย์เสียงเฉยๆ ไม่ใช่จะมาหรอกฝึกไปแล้วแหละในคลิปนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะช่วงนี้เพราะว่าต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบ ผมเกลียดการสอบที่สุดในโลก โดยเฉพาะวิชาภาษาจีน คือทุกคนที่ไม่เก่งภาษาต่างประเทศเลยทำนองนี้คือ ก็ต้องเข้าใจผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ คือลำพังผมเอาภาษาอังกฤษกับจีนยังไม่รอดเลยจะไปเอาญี่ปุ่นด้วย ผมเป็นคนยังไงล่ะครับเนี่ย คือถ้าเสียงมันเบาก็เปิดเสียงดังๆนะครับเอาให้เต็ม 100% ไปเลย ฮะ ห้ามผมพากเสียงนะสำหรับคลิปอื่นก็ไม่ต้องเต็มเพราะว่ามันจะเป็นเสียงของมันอยู่แล้วใช่ไหม อาจจะมีเสียงแทรกสักหน่อยเพราะว่าทางบ้านผมมันก็ไม่ได้เบานะก็ผมก็ไม่มีห้อง อัดแบบ ห้องแบบกันเสียงในทำนองนั้นด้วยก็ ไม่อย่างครับผมเกลียดเสียงตัวเอง อันนี้เรื่องจริง